คนไทยหมกมุ่นที่สุดมันเป็นเรื่อง พุทธศาสนาวัดไร่ขิง หลวงพ่อสึก เล่นการพนันออนไลน์เป็นร้อยล้าน มีหญิงสาวเด็กนักเรียนที่ให้ทุนโอเคผมไม่ลงรายละเอียดแล้วมันจะหดหู่เข้าไปใหญ่เอาเป็นว่าเรามีวิกฤตในวัด ถ้าเราจะมองให้ชีวิตนี้มันงดงามหน่อยคือว่า สังคมพุทธในประเทศไทย มีวิกฤตในการประพฤติปฏิบัติ ในวัดและเผยแผ่ศาสนา พอคิดดังนี้ได้ภายในเสาร์และอาทิตย์แล้วเช้าวันนี้ก็รู้สึกเออค่อยชั่วสบายใจ เราไม่มีวิกฤตทางพุทธศาสนานะครับ พุทธศาสนาไม่มีอะไรต้องตั้งคำถามและสงสัยว่ามันผิดถูก นะพระพุทธองค์สอนผิดมั้งนะสังคายนาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพระไตรปิฎก ฉบับที่ว่านี้ ผิดหรือเปล่า <laughs> นะ มันทำให้คนอื่นไปหาพระไตรปิฎกฉบับอื่นนะเป็นการตีความพุทธศาสนายังคงดีอยู่นะในสังคมไทย ยังคงดีอยู่ไม่ใช่ในสังคมไทย พุทธศาสนายังคงดีอยู่ในฐานะที่เป็น พุทธศาสนา ในตัวของศาสนาเอง หมายความว่าการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน คือคำสอน ยัง แน่วแน่ ที่สุดถูกต้องมั่นคง ขอให้คนที่นับถือศาสนาพุทธไม่ว่าจะบวชเป็นพระหรือเป็นฆราวาสในประเทศไทยศรีลังกา เนปาลภูฏานสิกขิมอินเดียหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ประพฤติปฏิบัติในกรอบ แห่งพระธรรมคำสอน ศาสนาพุทธยังดีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงครับญาติโยมทุกวัด ไม่ว่าจะเป็นรัฐวัดไร่ขิงหรือวัดไร่อ้อยที่ไหนก็ตามนะผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าศาสนาพุทธนี่เสื่อม ดีอยู่นะแต่ปัญหาของเรามันคือการประพฤติปฏิบัติ เจริญรอยตามคำสอนของศาสนา ไม่ว่าจะเป็น ฆราวาสคือพวกเราชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการก็พูดถึงเรื่อง หวยใต้ดินบ่อนการพนันนะพูดเหมือนกับว่า มีหวยใต้ดิน มีหวยบนดินหวยบนดินดีกว่าหวยใต้ดินมันแย่งเอาไป <laughs> คือหมายความว่าการพูดแบบเนี้ยแปลว่า เราจะเล่นหวยกัน ทั้งๆที่ศาสนาห้ามเล่นนะครับ มันเป็นอบายมุขหนึ่งในสี่อบายมุขหรือหนึ่งในหกอบายมุขแล้วแต่จะไปอ่านช่วงขยายความของอบายมุข เพราะฉะนั้นก็เรารู้แล้วว่าการพนันไม่ดีมันจะอยู่บนดินใต้ดินหรืออยู่ในวัด เราก็ไม่ควรทำ ส่วนพระสงฆ์เล่นการพนัน <laughs> มันก็ไม่ควรทำอยู่แล้วนะครับ เราเป็นคนธรรมดาเราก็ไม่เล่นการพนัน ลอตเตอรี่ยังไม่ซื้อเลยนะครับนะ เหล้าก็ไม่กินไม่ใช่ว่าเป็นคนดีเพียงแต่ว่าเอ๊ะเราก็ผ่านคำสอนพวกนี้มาเยอะแยะแล้วไม่เห็นจะต้องบวชแล้วจะอยู่ในกรอบ นั้นคนที่ไปบวช บวชยาวนานจนยิ่งใหญ่ทำเงินเข้าวัดเป็นร้อยเป็นพันล้านเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับไม่มีการตรวจบัญชีที่ชัดเจนหรอกเพราะวัดเป็นนิติบุคคลเนี่ย เขายังทำผิดเรื่องง่ายๆนะครับก็เพราะว่าเขาเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับ แล้วมนุษย์เขารู้ว่าศาสนาพุทธดี เขาปฏิบัติตามแป๊บหนึ่งจนได้สมณศักดิ์ได้ตำแหน่งใหญ่โตแล้วเขาก็ลืมเพราะเขารวยมากนะครับ แล้วเขาก็ทำผิดนะครับ เพราะฉะนั้น ให้ญาติโยมสบายใจได้นะครับผมไม่ใช่พระหรอกแต่ว่าโอ้ยศาสนาพุทธดี ศาสนาคริสต์ดี เมื่อวานนี้ก็เป็นการเข้ารับตำแหน่งของสันตะปาปาลีโอที่สิบสี่ อย่างเป็นทางการมีพิธีแมส มีผู้นำชาติต่างๆในโลกไปร่วมพิธีกัน ศาสนาทั้งหลายดีพุทธคริสต์อิสลามดีหมดแหละมันขึ้นอยู่คนที่เอาไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นเหตุการณ์หรือหรือว่าปรากฏการณ์วัดไร่ขิงเนี่ยมันเป็นเรื่องของพระ ที่ไม่ดีหรือทำผิด และไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพุทธองค์ฆราวาสที่ปฏิบัติตามคำสอนก็ มีความสุขงดงามกว่าพระที่ไม่ปฏิบัติตามคำสอน ก็ให้เป็นความผิดของมนุษย์แล้วกันนะครับ ส่วนญาติโยมที่ทำบุญไปแล้ว <laughs> ก็ก็ ก็อย่าไปถือสาอะไรก็ก็ทำก็ทำบุญไปแต่นี่ เนื่องจากผมไม่ใช่นักธรรมหรือนักบวชที่จะมาเทศมาสอนผมก็จะเล่าประสบการณ์แล้วก็อ่านอะไรมาเจออะไรมาให้ท่านผู้ฟังที่บางทีจิตใจมันหงุดหงิดว่าเอ๊ะทำไม เกิดเหตุแบบนี้ที่วัดไร่ขิงนะ ที่จริงเรื่องแบบนี้มันเก่านานมาแล้วนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกนะครับ ผมก็เลย อย่างว่าครับผมก็มีหลวงพ่ออยู่หลายองค์หลายรูปนะในรูปแบบของหนังสือและคำคำสอนนะครับ ในห้องสมุดก็เลยไปพิจค้นค้นดูแล้วก็จะมีวีดีโอมีสารคดีมีอะไรที่เคยทำมาตั้งเป็นเวลา โอ้สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ย ผมทำ ภาพยนตร์หรือรายการสารคดีโทรทัศน์ออกช่องเก้าครับเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าไปตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมเรื่องเยอะคุยแล้วเพลินท่านอาจจะได้รับประโยชน์ก็ได้แล้วก็ไปค้นดูเองนะเรื่องหลวงพ่อคูณทำตั้ง สองตอนรวมแล้วตั้งชั่วโมงหนึ่งนะครับหลวงพ่อคูณดูตังหลวงพ่อคูณสิ <laughs> อันนี้อยู่ใน YouTube แล้วนะจะมีใครก็ไม่รู้เขาเอามาใส่ YouTube ไว้ แต่ผมเป็นคนทำนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายเงินหลวงพ่อคูณเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีแต่ว่า เรื่องหลวงพ่อคูณก็ทำ หลวงพ่อพระธรรมปิฎก ปัจจุบันคือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์อารยางกูลหรือปอประยุทธ์โตผมก็สัมภาษณ์ท่าน หลายครั้ง และรายการที่ออกช่องเก้าเมื่อสมัยก่อนโน้นนะสองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆเนี่ยครับ พระธรรมปิฎก หลวงพ่อก็อยู่วัดญาณเวศกวันที่พุทธมณฑล เดี๋ยวนี้หลวงพ่ออาจจะอยู่ตามสำนักสงฆ์หรือวัดที่อากาศดีบางทีท่านก็มาอยู่ปากช่องก็มีนะครับบางทีก็มาอยู่เขื่อนเขื่อนอ่างเก็บน้ำกระเสียวที่สุพรรณบุรีนะ หลวงพ่อสุภาพไม่ค่อยดีตั้งแต่เป็นเณรแล้วนะครับหลวงพ่อเป็นชาวสุพรรณผมพอรู้จักท่านอยู่นะครับหมายความว่ารู้จักท่านมาสัมภาษณ์ท่านหลายครั้งก็จะมีบทสัมภาษณ์พระธรรมปิฎก ถ้าท่านเข้าไปดูแล้วจะสบายใจ แล้วก็จะมีหนังสือเรื่องพระแท้นะฮะแล้วก็มีบทความของอาจารย์สุลักษณ์ศิวลักษณ์เพราะฉะนั้นจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับเพื่อให้เราสบายใจว่าศาสนาพุทธยังดีอยู่นะครับ ศาสนาพุทธยังดีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นับแต่ครั้งพุทธกาลจนปัจจุบันนี้ แล้วถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามศาสนาพุทธ อย่าง พอควร <laughs> ไม่ต้องเคร่งครัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเคร่งครัดได้ก็ยิ่งดีนะครับเอาว่ามัชฌิมปฏิปทา ญาติโยม ศาสนาพุทธกับตัวเรายังคงดีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไปวัดหรือไม่ไปวัดก็ตามผมขับรถผ่านวัดมาเป็นสิบสิบปีไม่ได้แวะเลย <laughs> วัดที่ขับผ่านนะครับเอ่อบังเอิญผมอยู่อบตปากช่องเขตพื้นที่ปากช่องนะครับมันก็ผ่านแต่เคยขี่จักรยานแวะไป คุยกับพระนิดๆหน่อยๆว่าเป็นไงหลวงพ่อทำไมขุดดินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แล้วก็ผ่านวัดบางวัดแถวๆใกล้ๆบ้านขี่จักรยานไปแล้วก็ผงะถอยหลังเพราะหลวงพ่อไม่ชอบให้เราส่งเสียงดังเป็นวัดสวยแต่ว่าท่านพระจะอยู่ของท่านในป่าอย่างเดียวเราจะไปคุยโวกเวกท่านดูเอาผมก็เลยถอยนะครับ ก็มันผมก็ไม่ค่อยเข้าวัดนะครับแต่ก็ อ่านหนังสือเรานึกถึงพระที่เราเคารพเราก็เคยทำข่าวสัมภาษณ์พระที่เหลวแหลก ไร้สาระพระไม่ดีไม่งามพระที่ดีเยอะไปหมดเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้ที่เห็นบนจอชื่อพุทธศาสนากับสังคมไทยเป็นของหลวงพ่อพระธรรมปิฎก ประยุทธ์อารยางกูล หรือปอประยุทธ์โต ในยุคที่ท่านเขียนหนังสือเยอะแล้วก็รวมทั้งหนังสือพุทธธรรม เป็นหนังสือเล่มใหญ่ หลายเล่มจบเนี่ยครับ แล้วอธิบายบรรยายปาฐกถาธรรมเยอะแยะไปหมดครับหนังสือท่านเยอะผมก็สะสมกรณีธรรมกายก็มีที่บ้านก็พอมีบ้างนะครับไม่ใช่ครบทุกเล่มหรอกครับแต่ว่า เล่มพุทธศาสนากับสังคมไทยเนี่ย เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็มาปัดฝุ่นดูหลวงพ่อว่าไงนะครับ คือ หลวงพ่อประยุทธ์ หรือว่าสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์สมณศักดิ์ปัจจุบันผมขออนุญาตเรียกหลวงพ่อประยุทธ์ตามปกติแล้วกันนะครับปอประยุทธ์โตเพราะว่าจะได้ไม่สับสนเพราะว่าสมณศักดิ์สงฆ์เนี่ย จะเปลี่ยนไปเรื่อย แล้วก็ สงฆ์ที่ มีคุณค่า มีประสบการณ์มีผลงานมี ความดีงามก็จะได้เลื่อนสมณศักดิ์ไปเพราะฉะนั้นสมณศักดิ์เนี่ยมันจะไปซ้ำๆกันกับพระรูปอื่นจะงงนะครับผมเรียกหลวงพ่อประยุทธ์ก็ได้นะครับปอประยุทธ์โตนะครับ ปอก็คือประยุทธ์อารยางกูลเป็นคนศรีประจัน บวชวัดบ้านกลางศรีประจันสุพรรณบุรี ติดกับสามชุกบ้านผมแหละนะครับ ท่านบวชเนรที่นั่นนะครับไม่มีใครไม่รู้จักนะครับปอประยุทธ์โตผมเรียกหลวงพ่อประยุทธ์ ในหนังสือพุทธศาสนากับสังคมไทยเนี่ย ท่าน โดยสรุปนะครับบอกว่าสังคมมันเปลี่ยนแปลง ทั้งๆที่หนังสือเล่มนี้ผ่านกาลเวลามานี่พิมพ์โดยมูลนิธิโกมลคีมทองนะครับ ผ่านกาลเวลามา ห้าหกสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบสองครับเพราะฉะนั้นก็ สามสิบ สามสิบหกปีละ ท่านได้อธิบายว่าสังคมมันเปลี่ยนอยู่แล้วศาสนาพุทธ อยู่อย่างเดิมนะแต่สังคมไทยเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธหมายถึงคำสอนเนี่ยอยู่อย่างเดิมแหละ แต่ว่าการประพฤติปฏิบัติและการเผยแผ่ศาสนาพระวัดอะไรต่างๆก็ต้องปรับเปลี่ยนเพราะมันมีเทคโนโลยีมันอะไรใหม่มานะครับ แต่ท่านบอกว่า สังคมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่ใช่มาจะมาพูดกันว่าเฉพาะ สังคมปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ใช่นะครับ สังคมในโลกมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นั้นในพุทธกาลท่านก็จะยกตัวอย่างอธิบายยาวเลยนะครับเกี่ยวกับสมัยพุทธกาลสมัยพุทธเจ้าอยู่การเมืองเศรษฐกิจสังคมในยุคนั้นเป็นยังไงก็ต้องปรับกันไป แล้วท่านก็พูดถึงเรื่องประชาธิปไตยกับระบอบราชาธิปไตยพระเจ้าแผ่นดินเป็นคนปกครองมีเรื่องที่ อาจจะไม่ ไม่ควรจะมาขยายความวันนี้เพราะมันไม่ใช่วาระคือว่าท่านก็บอกว่า ศาสนา พุทธ พระพุทธเจ้าเนี่ยคิดว่าราชาธิปไตยเนี่ยในระยะยาวเนี่ยจะมั่นคงถาวรดีกว่าดีกว่าการปกครองแบบอื่นนะถ้าเทียบกับปัจจุบันคือว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันสู้ราชาธิปไตยไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนหลวงวิจิตรวาทการเขียนบทนำไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ของท่านนะครับผมเคยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นที่อ่านหลายปีแล้วก็ยังรู้สึกว่าหลวงวิจิตรนี่เก่าจังเลยนะครับ แต่ท่านก็บอกว่านะประชาธิปไตยกันนะกระทบกระเทือนสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วสักวันหนึ่งอาจจะกลับมาอีกก็ได้หมายความว่าสมบูรณาสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับแต่ว่าหลวงพ่อประยุทธ์เนี่ย ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้แต่ไม่ใช่พูดเองคืออ้าง พระพุทธเจ้าในสมัยโบราณ เพราะความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนอยู่เสมออยู่แล้วแต่ถ้า ศาสนาพุทธ ได้สอนเรื่อง หลักการ ของพระเจ้าแผ่นดินควรจะปกครองยังไงทศพิธราชธรรมหรือหลักการการปกครองที่ดีโดยศาสนาเนี่ยจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็จึงบอกว่า เมื่อพูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนากับสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงจะพูดในแง่ใดก็ตาม มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าพระพุทธศาสนานั้นเหมาะที่จะเอา มาพูดเอามาเกี่ยวข้องกับสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงนี้ นะ เพราะว่าพุทธศาสนาเกิดขึ้นในพุทธกาลโน้นเลยนะ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วเนี่ย เกิดขึ้นในระยะที่สังคมอินเดียหรือชมพูทวีปในสมัยนั้นเปลี่ยนแปลง แต่ท่านบอกว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นอยู่เสมอเพราะฉะนั้นก็พูดง่ายเหมือนกับท่านจะบอกเฮ้ย ไม่ใช่ท่านไม่ได้พูดเฮ้ยนะครับท่านจะบอกว่า ก็เปลี่ยนแปลง เราก็ต้องทำความเข้าใจความเปลี่ยนแปลง เมื่อพูดเรื่องพระพุทธศาสนากับสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลง จะพูดในแง่ใดก็ตามก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า พระพุทธศาสนานั้นเหมาะที่จะเอามาพูดเอามาเกี่ยวข้องกับสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงนี้ เพราะมีลักษณะของพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งที่เข้ากันได้กับเรื่องนี้คือพระพุทธศาสนานั้นเกิดขึ้นในระยะที่สังคมกำลังเปลี่ยนแปลง และการที่พุทธศาสนาเกิดขึ้นก็เป็นความเพียรพยายามที่จะแก้ปัญหาของสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลง แต่สถาบันพระพุทธศาสนา หลวงพ่อประยุทธ์กล่าวต่อ แต่สถาบันพระพุทธศาสนาของเราในปัจจุบันนี้มันมีสภาพไม่เหมือนในสมัยพุทธกาล เพราะมันอยู่ในสภาพของสังคมที่มีมาแต่เดิมไม่ใช่ของ ประกาศขึ้นใหม่อย่างสมัยพุทธกาล เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาช่วยกันคิดพิจารณาว่าทำอย่างไร จึงจะดำรงพระพุทธศาสนาไว้ได้ ในท่ามกลางสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงนี้ไปอย่างหนึ่งและทำอย่างไรเราจะเอาหลักธรรมในพุทธศาสนานั้นมาใช้ประโยชน์ช่วยเหลือนำทางให้สังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนี้อย่างหนึ่ง ผมขออนุญาตหลวงพ่อ อธิบายเจตนารมณ์ของหลวงพ่อใน คำที่หลวงพ่อพูดว่า เราจะต้องช่วยกันคิดพิจารณาว่าทำอย่างไรจึงจะดำรงพระพุทธศาสนาไว้ได้ นะ อันนี้ผมต้องอธิบายหลวงพ่อคง ให้ผมอธิบายคิดว่าผมพูดถูกนะ <laughs> หลวงพ่อ ต้องคงจะหมายความว่า ทำอย่างไรคือถ้าถ้าพูดว่าทำอย่างไรจึงจะดำรงพระพุทธศาสนาไว้ได้เนี่ย ต้องหมายความว่าทำอย่างไรจึง จึงจะดำรงพุทธศาสนาให้อยู่ในหัวใจคนไทยไว้ได้ในสังคมไทยปัจจุบันที่กำลังเปลี่ยนแปลง เพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยดำรงคงอยู่เป็นอมตะการไม่มีวันตายไปจากโลกเพราะเป็นคำสอนที่เป็นอมตะ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่พอคนไทยเอามาใช้มาสร้างวัดสร้างเจดีย์โบสถ์วิหารแต่งตั้งหลวงพ่อมีพัสยศมีอุทธะมีสมณศักดิ์มีเลื่อนขั้น <laughs> มีเงินทำบุญญาติโยมก็ขอรับนะ ก็มันก็เป็นเรื่องของสังคมพุทธไม่ใช่เรื่องของศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นทำยังไงจะให้ ศาสนาพุทธดำรงอยู่ในสังคมพุทธ ให้ต่อไปอันนี้หลวงพ่อก็เตือนย้ำนั่นจะเป็นใจความหลักๆจากหนังสือเล่มนี้ซึ่ง ผมอาจจะอธิบายเหมือนสั้นนะครับสองร้อยแปดสิบสองหน้าแต่ว่า รายการนี้ก็เพื่อให้ท่านเข้าใจภาพรวมตอนนี้ก็มาถึง ถ้าท่านเข้าไปค้นใน YouTube ก็จะมี คนเอาอันนี้ผมไม่ได้โพสต์เองหรอกนะครับก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกลูกน้องเก่าผมนะเขาก็ไปเอาเทปเก่าๆของรายการที่พวกเราทำกันแล้วยังคิดว่าคนรุ่นปัจจุบันอาจจะกลับไปดูแล้วเป็นประโยชน์นะครับ ก็จะมีรายการรายการหลักที่ผมชอบพูดอยู่บ่อยๆเป็นสารคดีเชิงข่าวชื่อรายงานแปซิฟิก ออกอากาศที่ช่องเก้ายาวหลายปีนะครับช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ห้า หก เจ็ด และแถวๆนั้นนะครับเรื่องพระยันตระก็อยู่หลายเรื่องเป็นงานสืบสวนสอบสวนที่พวกเราทำงานกันเป็นคณะนะครับทั้งผมเอง เอ่อเขียนบทเป็นพิธีกรประภัยพัฒน์โกมพัฒน์ธวัชชัยกฤติยาพิชาติกุลสามเจ้านี่เป็นหลักๆนะครับนอกจากนั้นยังมีคนอื่นช่วยอีกนะครับสิริบุญณัฐพันธ์อัชราพันธ์ ชมพู่มันชมพู่ไม่ใช่ชมพู่วอลเลย์บอลนะครับ อัชราบัวสมบูรณ์ไม่ใช่อัชราพันธ์ อัชราเนี่ยพวกนี้เป็นทีมงานส่วนหนึ่งของทีมงานที่ทำรายการ รายงานแปซิฟิกแต่ว่ามันมีอยู่สองตอนที่ผมไป นมัสการหลวงพ่อและสัมภาษณ์หลวงพ่อยาวเป็นรายการสองตอนรวมแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับรายงานแปซิฟิกอยู่ใน YouTube นะครับพระธรรมปิฎกสงฆ์ดียังมีอยู่ สองตอนเนี้ยนะผมจะไม่เอาวิดีโอขึ้นจอหรอกเพราะว่า ท่านผู้ฟังลองไปหาแล้วไปฟังเอามีคนที่เอาขึ้นจอเอาขึ้น YouTube เนี่ยก็จะซอยเป็นช่วงๆสั้นๆหนึ่ง สอง สามนะเพื่อให้ดูสั้นๆเพราะว่า YouTube ก็จะไม่รับรายการยาวใช่ไหม สรุปอย่างนี้ครับ ทั้งๆที่ผมสัมภาษณ์เองแต่มันหลายปีมาแล้วนะแล้วผมก็ต้องกลับไปดูเพราะบางทีก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่า ผมเจอหลวงพ่อหลายรอบนะครับเพราะว่าเวลามีปัญหาคับข้องใจทางธรรมะศาสนาพุทธไม่ต้องหาหลวงพ่อประยุทธ์ทันที สรุปว่าพระพระธรรมปิฎกในสารคดีรายงานแปซิฟิกที่ผมทำเนี่ย หลวงพ่อบอกว่า พอโลกมันเปลี่ยนแปลง ฆราวาสโยมพระสงฆ์ ก็อยู่ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลง แล้วสมัยเนี้ยสมัยนี้ก็คืออาจจะเป็นสักยี่สิบปีที่แล้วหรือทุกวันนี้ก็คงใช้ได้นะครับความเห็นของหลวงพ่อที่เอาธรรมะมาวิเคราะห์ให้เราฟังเนี่ยคือว่า แทนที่พระสงฆ์ จะเป็นผู้ให้ธรรมะ พระสงฆ์ในปัจจุบันตามวัดวารามต่างก็กลายเป็นผู้มีกิจกรรมอะไรหลากหลายเยอะแยะ หลวงพ่อก็บอกว่าเออถ้าพระสงฆ์ประพฤติตัวไม่ดีปฏิบัติตัวไม่ดีออกนอกลู่นอกทาง ความใกล้ชิดกับชาวบ้านชุมชนหมู่บ้านเนี่ยชาวบ้านเขาจะรู้เองจะไม่มีปัญหา เพราะชาวบ้านไปวัดเพื่อไปหาธรรมะ แล้วเกิดพระสงฆ์มีอะไรผิดเพี้ยน ประพฤติตัวไม่ดีออกนอกพระธรรมคำสอน ชาวบ้านจะรู้เองแล้วชาวบ้านเนี่ย จะจะบอกอันนี้ผมพูดใหม่ในภาษาของผมเองแต่หัวใจของการอธิบายของหลวงพ่อพระธรรมปิฎกก็อย่างนี้แหละนะครับคือว่าชาวบ้านก็จะบอก ให้พระสงฆ์ปรับตัว ก็เหมือนที่เราพูดถึงว่า วัดจะดีก็เพราะมีชาวบ้านช่วยวัด อะไรล่ะ คน คนจะรวยชาวบ้านอะไรก็อะไรเพราะวัดดัดคนจะดีเพราะชาวเพราะวัดดัดนิสัยนะผมท่องผิดขออภัยด้วยประมาณนั้นแหละ วัดก็ดัดนิสัยชาวบ้านเป็นคนดีนะชาวบ้านก็ช่วยวัดให้เป็นวัดที่ดี มันท่านก็บอกว่าถ้าในสมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้แต่ปกติการผ่านไปปัจจุบันนี้ อาจจะยี่สิบปีที่แล้วหรือวันนี้ก็ตามเนี่ย คนไปวัด ไม่ได้ไปหาธรรมะ ไปทำบุญก็ไม่ต้องการอะไรธรรมะต้องการประโยชน์ตอบแทนนะมันเวลาไปทำบุญไปบริจาคก็หวังว่าพระสงฆ์จะพูดอะไรดีๆให้ศีลให้พรแล้วเราก็จะได้เจริญมั่งคั่งร่ำรวยเอาพระเครื่องมานะครับ แล้วก็ทำบุญด้วยเงินเยอะแยะเลย พระสงฆ์ก็เลยปรับตัวแล้วก็จะ มีวัตถุให้ขายได้ตังค์ชาวบ้านก็มาทำบุญชาวบ้านไม่ต้องการไปเอาธรรมะอะไรนะก็ก็ต้องการ เอาผลประโยชน์กลับมาแลกเปลี่ยนกับเงินทำบุญนะแต่หลวงพ่อไม่ได้พูดแบบชัดๆอย่างนี้เดี๋ยวท่านจะมาว่าเอานะครับคือผมอธิบายว่าหลวงพ่อพูดอย่างไรท่านผู้ฟังไปดู YouTube แล้วกันนะครับพระธรรมปิฎกสงฆ์ดียังมีอยู่ มันก็สรุปว่าชาวบ้านไปวัดเพื่อไปเอาประโยชน์ ไม่ใช่ธรรมะ ประโยชน์เข้ากับตัวเองอยากมั่งคั่งร่ำรวยให้ศีลให้พรมานะซื้อพระเครื่องมาเดี๋ยวจะรอดปลอดภัยจะโกงใครก็ไม่ตายไม่ยิงไม่เข้าใคร ปืนยิงไม่เข้าแทงอะไรแทงไม่เข้ายิงไม่ออก มันก็เพี้ยนไปเพราะฉะนั้นโลกปัจจุบันนี้มันก็ยุ่งกรณีวัดไร่ขิงก็จะเป็น เรื่องที่เราเอามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ว่าสงฆ์ดียังมีอยู่ แต่ชาวบ้านต้องช่วย ดูแลวัดให้มันดีด้วยแต่ถ้าชาวบ้านไปวัดเพื่อทำบุญแล้วก็กลับไปทุ่มเทบุญตลอดเลยแล้วก็เอาพระเครื่องมาเพื่อจะให้ตัวเองดีอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมะเนี่ยคือแนวคิดของการตีความสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับสองตอนเอ่อ เออมันมีมันคือรายการเต็มชั่วโมงเนี่ยเต็มรายการครึ่งชั่วโมงแต่ว่าคนที่เขาซอย YouTube ออกมาเป็นสาม สามช่วงนะแต่ว่าผมเป็นคนสัมภาษณ์ <laughs> ผมเองไม่มีต้นฉบับอยู่ในมือหรอกมันอยู่ที่ห้องสมุดของบริษัท Pacific Intercommunication ผมลาออกมานานละ นะถ้ามีก็จะเป็นเทป วี เอช เอส ซึ่งยังไม่ได้ค้นโอเคครับท่านลองไปตามดูแล้วกันแล้วเผื่อใจท่านจะสบายสบายขึ้นนะครับสงฆ์ดียังมีอยู่พระธรรมปิฎกพูดไว้นะครับ นอกนั้น มีอะไรอีกนะครับ พูดถึงพระธรรมปิฎกเนี่ย ผมก็จะมีหนังสือ เอ่อ มันเป็นวารสารพุทธจักร หรือนิตยสารพุทธเป็นหนังสือธรรมะ วารสารพุทธจักร ออกมาเป็นประจำประจำแล้วมีผู้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก่อนที่ท่าน จะล่วงลับไปท่านก็ให้คนที่บ้านเอา หนังสือธรรมะเก่าๆที่บ้านมาให้ผมเต็มเลยนะครับแล้วผมก็ค่อยๆเปิดดูแล้วเอาไว้ใช้นะไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ ก็ มันจะมีบทความของอาจารย์นี่นี่คือหนังสือพุทธจักร บทความของอาจารย์ศิลักษ์สุลักษณ์ศิลักษ์คือพุทธจักรฉบับพิเศษนะครับเอาวันที่หนึ่งมกราคมหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ย ฉบับเนี้ยเต็มฉบับเลยเป็นเรื่องของหลวงพ่อพระธรรมปิฎกปอประยุตโตเพราะว่าท่านมีอายุครบหกสิบปีในตอนนั้นนะครับเอ่อ เอ่อหกสิบปีเป็นฉบับพิเศษครบรอบหกสิบปีพระธรรมปิฎกปอประยุตโตปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวนี้ ท่านก็บวกปีเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ท่านก็อายุแปดสิบหก อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ผมเจอคนโน้นคนนี้พูดถึงว่าหลวงพ่ออยู่ไหนยังไงเออหลวงพ่อก็ไม่ค่อยสบายเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วเป็นเณรแล้วนะครับแต่ว่า หลวงพ่อยังโอเคอยู่นะครับแต่แต่อยู่อยู่ที่ไหนผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่แถวปากช่องนี้หรือจะอยู่ แถว เขื่อนกระเสียวสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้าง ไม่แน่ใจนะครับแต่หลวงพ่อก็จะต้องหาที่อากาศดีๆเพราะว่าจะได้หายใจสะดวกตอนนั้นหกสิบปีนะปัจจุบันนี้ท่านแปดสิบหกปีหนังสือเล่มนี้ถ้าท่านอยากอ่านชีวิตและงานมี พระ สงฆ์ผู้เจริญหลายรูปช่วยเขียนแล้วก็อาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์เขียนบทความหนึ่งนะครับในนี้ ขอยกอาจารย์สุลักษณ์เป็นสรณะนิดหนึ่งนะครับ เขียนสุภาพไม่รุนแรงเหมือนใน YouTube นะอาจารย์นะครับท่านพูดบทความของอาจารย์สุลักษณ์หรือสอศิวลักษณ์นะครับฟื้นฟูการฟื้นฟูคณะสงฆ์ไทยมองจากแง่มุมของฆราวาส